ประตูรั้วเปิดอยู่ไหม
ประตูรั้วปิด
เปิดโคมไฟ
โอเค หลอดไฟ เปิดให้แล้ว
ปิดไฟออฟฟิศ
โอเค ไฟออฟฟิศ ปิดให้แล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Apple TV 4K First Generation ในแพ็กเกจ Apple Certified Refurbished มารีวิวในมุมที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงให้เพื่อนๆได้รับชมครับ ซึ่งสินค้า Apple Certified Refurbished ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสินค้ามือ 2 ในสภาพมือ 1 ซึ่งก็อาจจะมาจากการที่ลูกค้าซื้อสินค้าไปแล้ว เกิดเปลี่ยนใจหรือว่าอาจจะไม่พอใจในตัวสินค้า แล้วก็ต้องการจะคืนสินค้านะครับในเงื่อนไข 14 วัน ซึ่ง Apple ก็จะรับสินค้าคืนมานะครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบสภาพโดยละเอียดนะครับ แล้วก็จะนำมาแพ็คเพื่อจำหน่ายใหม่ในแพ็กเกจ Refurbished โดยสินค้า Refurbished ก็จะมีประกัน 1 ปีเต็มเหมือนกับสินค้าใหม่ทุกประการเลยครับ เรามาแกะกล่องกันเลยครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีดังนี้นะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นรีโมทนะครับ
ก็มีซีลมาให้ตามปกติเลยนะครับ
ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นตัว Apple TV ครับ
ตัวนี้ก็มีซีลมาให้เหมือนกันครับ
ต่อไป นี้ก็จะเป็นสาย power ครับ
ก็จะเป็นปลั๊กเสียบไฟเข้ากับตัว Apple TV นั่นเองนะครับ โอเค ที่เหลือก็
เป็นคู่มือครับ เป็นคู่มือมาให้ ก็มีเป็น สาย USB Lightning ครับ ปกติแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้นะครับ ซึ่งเมื่อเรามาดูตัวอุปกรณ์แบบชัดๆนะครับ หลังจากแกะซีลแล้วเนี่ย ก็แทบจะไม่มีรอยนะครับ นั่นก็คือของใหม่เนี่ยนะครับ นี่ในส่วนของรีโมทนะครับ ในส่วนของตัว Apple TV นี่ผมแกะซีลพลาสติกออกแล้ว ด้านข้างก็จะมีซีลพลาสติกสีดำแปะกันมาให้ อีกชั้นนึงนะครับ ซึ่งมาดูด้านบนเนี่ยก็ไม่มีรอยนะครับ ก็คือเป็นของใหม่นี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเราซื้อได้ในราคาประหยัด ต่อไปเราก็ทำการ set up Apple TV นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องต่อสายไฟ เข้ากับ Apple TV ก่อนนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่เราต้องต่อคือสาย HDMI ต่อเข้ากับทีวีหรือว่าจอมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ไม่ได้มีแถมมาในกล่องนะครับ เราก็ต้องซื้อเอง อีกเส้นก็จะเป็นสายแลนนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรา จากนั้นเราก็มาทำการตั้งค่า Apple TV ของเราที่ทีวีหรือว่าจอมอนิเตอร์ของเรานะครับ อันดับแรกเราก็เลือกภาษาก่อนเลยนะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เลือกภูมิภาค แล้วก็ดำเนินการต่อ โอเค เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้ iPhone ในการตั้งค่า Apple TV ของเพื่อนได้นะครับ โดยเลือกที่ตั้งค่าด้วย iPhone นะครับ จากนั้นเราก็ปลดล็อก iPhone หรือว่า iPad ของเรานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้ iPhone นั้นอยู่ใกล้กับ Apple TV ของเรานะครับ จากนั้นก็จะมีรหัสให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็เอารหัสที่อยู่ที่หน้าจอของ Apple TV มาใส่ที่ iPhone นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็เพื่อนๆก็ตั้งค่าตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับการ Set up Apple TV ของเรา ในส่วนของฟังก์ชันที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ หลายๆคนไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ทำบ้านระบบ Smart Home เนี่ยพลาดไม่ได้ ก็เข้าไปดูที่ตั้งค่านะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ตรงนี้จะมีฟังก์ชัน AirPlay และ HomeKit อยู่ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตัว Apple TV ก็จะทำหน้าที่เป็น Home Hub นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าอยู่ในหมวดของศูนย์กลางอุปกรณ์บ้าน ซึ่งในฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเข้าถึงหรือว่าควบคุมอุปกรณ์ Smart Home ของเราที่อยู่ในแอป Home หรือว่าแอปบ้านของ iPhone เนี่ย ได้จากภายนอกบ้านนะครับ รวมถึงการตั้งค่า Automation ต่างๆ เพื่อให้อุปกรณ์ Smart Home ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Home หรือว่าแอปบ้านของ iPhone เนี่ยทำงานแบบอัตโนมัติตามที่เราต้องการได้ ซึ่งถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่เป็น Home Hub เช่น Apple TV จากในคลิปนี้นะครับ ถึงแม้เราจะมีอุปกรณ์ Smart Home อยู่เต็มแอป เราก็ไม่สามารถใช้งานได้จากภายนอกบ้านได้นั่นเอง หลังจากที่เราได้ Apple TV เป็น Home Hub ของเราแล้วนะครับ เรายังสามารถใช้ Apple TV ของเราตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ในระบบ Smart Home ของเราได้ด้วยนะครับ โดยให้เราไปที่รีโมทนะครับ ที่ตัวรีโมทเนี่ยจะมีเครื่องหมาย ที่เป็นเหมือนรูปมอนิเตอร์นะครับ เราก็กดค้างไว้ ตอนนี้ก็จะมีเมนู Pop up ขึ้นมาทางขวามือนะครับ เราก็เลื่อนมาที่ สัญลักษณ์แอป Home ของเรานะครับ ที่หน้าจอก็จะโชว์กล้องวงจรปิดที่เรามีอยู่ เราก็สามารถคลิก ให้เป็นจอใหญ่นะครับ เราก็ดูจากจอทีวีได้เลย นะครับ พร้อมกันนั้นนะครับเพื่อนๆดูที่ มุมล่างขวานะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูอุปกรณ์ Smart Home ที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ในบริเวณเดียวกันกับกล้องวงจรปิดของเราได้นะครับ ตอนนี้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ก็คือ อยู่ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่เราติดตั้งกล้องนะครับ ตัวแอป Home ก็จะโชว์อุปกรณ์ที่อยู่ในบริเวณนั้นมา ซึ่งเราก็สามารถสั่งงานอุปกรณ์ของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟที่ประตูรั้วนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับตรงนี้ โอเค นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถ เอาไว้เช็คระบบ Smart Home ของเราได้จาก Apple TV นั่นเอง เรามาดูในแอปบ้านนะครับ เมื่อเราไปที่ การตั้งค่าบ้านนะครับ ในนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเรามี อุปกรณ์ที่เป็นศูนย์กลางนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็จะมี Apple TV นอกจากนั้น ผมก็จะมีเป็น Hashbit นะครับ ตัวนี้ผมก็จะแชร์หรือว่า bridge มาจาก Home Assistant นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ใน Home Assistant ก็จะเข้ามาอยู่ในแอปบ้านนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Semi Smart Home Kit Zigbee Hub นะครับ ตัวนี้ก็ add เข้ามาแล้วก็เราก็สามารถ นำอุปกรณ์ที่ add เข้ามาอยู่ใน Semi Smart Home Kit Zigbee Hub เข้ามาอยู่ในแอป Home หรือว่าแอปบ้านได้เหมือนกัน ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ เข้ามาอยู่ในแอปบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ control อุปกรณ์ต่างๆของเราได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งเมนูที่เกี่ยวข้องกันกับแอปบ้านนะครับ ก็คือในส่วนของศูนย์ควบคุมตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่า มาที่ศูนย์ควบคุม ตรงนี้ก็จะมี option ให้เราเลือกแสดงตัวควบคุมบ้านนะครับ ตรงนี้เราก็เปิดไว้ถ้าเราต้องการให้ เมนูควบคุมแอปบ้านไปโชว์ใน ศูนย์ควบคุมก็คือตรงเมนูตรงนี้นะครับ เมื่อเราสไลด์ลงมาเนี่ย เมื่อเราเปิด option ไปก็จะมีอุปกรณ์บางส่วนนะครับ ที่ทำงานอยู่หรือไม่ทำงานก็แล้วแต่นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมา นอกจากนั้นเราก็สามารถแตะเข้าที่ไอคอนบ้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์อุปกรณ์ที่อยู่ในรายการโปรดของเรานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถควบคุมอุปกรณ์เหล่านี้ได้จากเมนูศูนย์ควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ เมนูนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ทั้งใน iPad แล้วก็ iPhone เช่นกันนะครับ ส่วนการแสดงผลมันก็อาจจะ เล็กบ้างใหญ่บ้างตามขนาดของหน้าจอตามอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเลือก ห้องที่เราจะควบคุมได้นะครับ ถ้าเราต้องการควบคุมอุปกรณ์อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในรายการโปรดนะครับ ต่อไปผมจะทดสอบการใช้งานนะครับ ระหว่างที่เราอยู่ในบ้านเราใช้สัญญาณ Wi-Fi กับกรณีที่เราอยู่นอกบ้านใช้สัญญาณ 4G หรือว่า 5G เนี่ย ความไวเวลาเราสั่งงานเนี่ย มันจะมีอาการหน่วงมากน้อยเพียงใดนะครับ ตัวอย่างแรกผมจะใช้เป็นสัญญาณ 4G นะครับ ตัวนี้ ก็จะสั่งเปิดโคมไฟที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะมีอาการหน่วงนะครับ ก็ลองปิด อีกครั้งครับ ก็จะมีอาการหน่วงประมาณหนึ่งครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งผ่านออกไป เครือข่ายอินเทอร์เน็ตข้างนอกนะครับ ต่อไปเรามาทดสอบกับสัญญาณ Wi-Fi กันบ้างนะครับ ตอนนี้ต่อ Wi-Fi ที่บ้านเรียบร้อย ก็จะสั่งโคมไฟอันเดิมนะครับ อันนี้ก็จะทำงานแบบ local เลยนะครับ เราก็จะสั่งปิดเปิดก็แทบจะทันทีเลยนะครับ ต่อไปผมจะทดสอบ Automation นะครับ ตอนนี้ผมสร้าง Automation โดยให้ Motion Sensor จับการเคลื่อนไหวแล้วก็มาสั่ง โคมไฟด้านหน้านี้เปิดนะครับ ก็จะ ทดสอบดูว่าจะทำงานไหมนะครับ โอเค ทำงานเรียบร้อย ตรงนี้ก็ต้องรออีก 1 นาทีนะครับ กว่า Motion จะรีเซ็ตการทำงาน เดี๋ยวผมจะลองทดสอบอีกครั้งนะครับ กรณีที่เราใช้สัญญาณ 4G คือ Automation มันทำงานแบบ local ในระบบของเราที่บ้านอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูว่ามันจะรับค่าหรือว่าอัปเดตสถานะตอนที่ Automation ทำงานเนี่ยช้าเร็วขนาดไหนนะครับ ก็ทดสอบเหมือนเดิมผมจะให้ Motion ทำงานแล้วก็สั่งเปิดโคมไฟตัวนี้นะครับ ตอนนี้โคมไฟเปิดแล้ว โอเค สถานะก็กว่าจะอัปเดตก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อาจจะ1หรือ2วิเลย นะครับ ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการลิงก์สัญญาณกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานแบบ local แล้ว เราไปอยู่นอกบ้านใช้สัญญาณ 4G ประมาณนี้นะครับ มันก็ต้องส่งสถานะผ่านทางเครือข่ายออกมานะครับ มันก็ใช้เวลานิดนึงครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ
และสำหรับ Apple TV นะครับที่มีความสามารถ ตั้งค่าเป็น Apple Home Hub ได้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Apple TV Gen 4 ขึ้นไป นั่นก็คือ Apple TV HD นะครับ หรือใหม่กว่านั้นก็จะเป็น Apple TV 4K First Gen นะครับ หรือว่า 4K Gen แรกก็คือตัวที่ผมรีวิวในคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจในส่วนที่เป็น Certified Refurbished Version คือว่ากล่องขาวอย่างที่ผมเอามารีวิวเนี่ย ราคาเริ่มต้นตอนนี้ในร้านค้าออนไลน์นะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 2,600 บาทในตัวรุ่นที่เป็น Apple TV HD นะครับ ก็คือ Gen 4 แล้วก็ในส่วนของ ที่เป็น Gen 5 หรือว่า Apple TV 4K Gen แรกรุ่นที่ผมรีวิววันนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ประมาณ 3,600 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดความจุนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการ Home Hub ที่รองรับ เทคโนโลยีในอนาคตนั่นก็คือ Thread นะครับ เพื่อนๆก็ต้องอัปเกรดไปเป็น Apple TV Gen ล่าสุดนะครับก็คือ Gen 6 หรือ Apple HomePod mini นะครับ ทั้ง 2 ตัวรองรับเทคโนโลยี Thread มาในตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเทคโนโลยี Thread ก็คือคล้ายๆกับ Zigbee นั่นแหละนะครับ ถ้าอธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเอา Zigbee ไปอัปเกรดให้ดีกว่า หรือว่าให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมาแน่นะครับ เพราะว่าปัจจุบันอุปกรณ์ Smart Device นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยี Thread เนี่ยก็มีทยอยออกมากันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็จะมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในการเลือกใช้อุปกรณ์ที่จะมาใช้เป็น Home Hub นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ว่าต้องการใช้อุปกรณ์ลักษณะไหน เพื่อนๆอาจจะใช้เป็น HomePod mini ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น iPad ก็ได้รุ่นที่ ใหม่ขึ้นมาหน่อยก็เราสามารถเซตเป็น Home Hub ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการที่ผมเลือกเป็น Apple TV เนี่ยก็เนื่องจากว่า Apple TV ยังไงยังไงแล้วเราก็ต้องเสียบปลั๊กอยู่ตลอดนะครับ นั้นก็ตัดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไป ถ้าเราไปใช้เป็น iPad แบบนี้นะครับ บางทีเราอาจจะ อยากจะใช้ iPad เอาไปใช้นอกบ้านนะครับ หรือว่า iPad มันมีเรื่องของแบตเตอรี่บางทีใช้งานไปหลายๆวันก็มีเรื่องของแบตเตอรี่หมด เราก็ต้องมาคอยเสียบชาร์จ หรือว่าเราจะเสียบชาร์จทิ้งไว้เลยตลอดเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่บวมอะไรพวกนี้นะครับ การที่ผมเลือกใช้เป็น Apple TV ก็ตัดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไป แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อนะครับ ถ้ายังไม่ได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนนะครับ ผมมีปัญหาที่จะต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบก่อนนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้มาในระยะเวลาสั้นๆ 1 หรือ 2 วันเนี่ย มันก็จะมีปัญหาการแจ้งเตือนที่แอป Home หรือว่าแอปบ้านนะครับ ก็ตามตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ดูที่หน้าจอก็คือศูนย์ควบคุมอุปกรณ์ไม่ตอบสนองนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็อาจจะขึ้นว่า Home Hub No Response ซึ่งปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันก็จะส่งผลกับ ตอนเวลาเรา ไปใช้งานนอกบ้านนะครับ ก็คือเราไม่ได้อยู่บ้านแล้วต้องการจะ เช็คการทำงานของอุปกรณ์ หรือว่าจะสั่งงานอุปกรณ์ที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่า มันไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัว Hub ได้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือปัญหานะครับที่เจอมาครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้งานที่บ้านเรา connect กับ Wi-Fi ในบ้านของเราอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มีปัญหาครับ เราก็สั่งงานได้ตามปกติ ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอก็ไป search ดู ตาม ฟอรัมหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆ ทางต่างประเทศเขาก็เจอเช่นกันนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาจุดเนี้ย ก็ยังไม่ฟันธงนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่ได้ลองทำนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำการรีเซ็ตตัว Apple TV ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเซต ค่าตัว Home Hub แล้วก็ทำแอป Home ใหม่ ก็ไม่แน่ใจว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันจะหายไปไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องแจ้งให้เพื่อนๆทราบด้วย นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ